มันเอร่ะมูป่วยเจ้ามรตาจะังลานจะเรียงเดิหมดมาลอมต่ได้มองปุวยนะเคยเจ้ามโนอกก็มุ่งมุ่หฮาก็มัวเราเาในทอมก็อะทอม้ยด้วัการอนีจหเฮาโมฮามทอม้ก็ทอมอาทอมคุ้นขานอธรรมะสัตว์ุปนายังปริยติสัจ สมาธิปัญญาปกติสภาวะสุญญตาปุญญาอภิติเยียดิสุทิสติทําไมมมาไมเนาะก็แท้าเจ้าสส่เพราะยตัวเลยทําไมละทศเชี่ยเลยทําไมละสมาธิทําไมปัญญาทําไมปกตจิทําไมทอผิวยอดช็อตสภาวะทําไมกัทอกุศลอกุศล ស៊ុនញតាធោតោទរិណេឡាមន្តុរីអតតະវាសੁੰញៈពុញ្យៈកលេកោសោសោចរដ្ឋិករៈមោប្លនកអពតអនេយត្តធម្មអពតលិធម្មិរមោប្លនងញ្ញយធម្មចៃក្រោតតៈក្រៀងតែមផ្លោះខ្លាំង Đó là thầm mê cho sai nọ thầm mô á thầm mô chá ưu phù sá má Vĩ bà kì Thầm mê gó á thầm mê nọ lúc tụp nhé Này nọ bùi kết nọ mô Câu xa có, á, câu xa kết Câu xa nè kết Con lê à nạ bà bà Câu nè kết sao chá rọt gó Tâu chá เราเส้นนี้เกิสทำไก็มีชาเลยก็เหรอนะไอ้จะเรียกวนี้าไมก็อะไรทมอทมน่ะเัปุนิรยนิโตวอะไรทำไมน่ะก็เดพลังปุจจับก็นิรยะนเรีภะภูมหัตถ์เจผุ้จับอหัตถ์เจนี่ยก็ก็อลอะไรทำไมอะไรไมน่ะเลื่อนเร่ในอาเก้าส Câ tào, ăn gấu sắp bơi <laughs> mong wad, ăn gấu sắp bơi mong wad, ăn gấu sắp bơi mong wad, ăn gấu sắp bơi mong wad, ăn gấu sắp nó mong wad, ăn gấu sắp bơi mong wad, ăn gấu sắp bơi mong wad, ăn gấu sắp bơi mong wad, ăn แต่เขาอมจอดเนาะแต่ตาอุ้พี่ว่ามาลายถูกเอาไว้ผลจะจะอดทำไมทากันได้ทำไม้กับมูเราทำไมให้เกาซ่ากับเกาซ่าแทนบ่กามังขาอาตมาทำไม่งมวเก้าซ่าหน่อยอะไรได้บากระไรเนาะมอดหลันก็ก็ได้ก็พ้แต่ใส่เนาะได้ก็มังค่าข้าเนาะ Để có ốc tâm nó, Để mẹ mùa mua, từ có lấy mấy bàn Hôm nay thì thầm ấy, Ai câu xóa cả ai thầm mẹ Thầm mẹ, câu xóa cả ai thầm mẹ, ai câu xóa nó, Phụ bạch tạm Rồi cái xót chát đi, cậu cậu thiếu vết Thầm mẹ thiếu vết, phụ tạ chát, thầm gần nơi mà đi xót bụi, tiêu thầm Tiêu tiêu ai thầm mày, Rồi cái đi từ đó thầm mai cả thầm thọ có nhớ đâu lắm mối lừa cả thì ta ăn thọ cả hầm hơi họ cho thứ họ tái thứ có hạ tái thứ ai câu sơ tử cho ra cả cái thế cái cái mà đồ nữa cho chia chú anh lan chia chú họ bù chia chú cái phần buổi mà có ra thì ta cả mối nhà họ rồi hơi quỳ mì มังกากข้าห้ามกาข้าโคลนสารฉลาดนี้โคลนเก่าซ่านี้โคลนปาร์โมนี้ผู้รีสอต์ผเวพ็คละมุ่นเตียต้าทำไมก็ห้ามไปทำไมเตียเต้าอะไรทำไมก็ก็เสาะฮอดก็อะไรทำไมเต็นีบ้าชื่อนี่ก็ดุกล่าเฮ้ยทำไมก็ห้ามไปไปก็อ้วงเอาไปเหมือนมูอ้วกก็เสะฮอดนกอ้วกก็อันน่ะนกอ้วกก็ป่าว่านก อบเสียงบูทำไมก็กะแต่ไหนอะทำไมนุ่นะยหนผมลราหำมห่อปปายก็หอมมันปวไหนตอก็ก็เท่าบ้านแงอึกลายมากำเลยยารปุยต้อใจต้อใจะซัวรอเอเท่าก็รลอยอันอะไะได้กะระมัก็เกิดทนายเอเรืกงงัต้เอ้หมนาปังกกับุรีสอดปุวยเตว่าต้ทำไมก็กะอ๋อเบนะหำมกวาระดีป้ายก็กลามีเชียวเบีย อ้ทำไมเพื like h, my life. My life ่อกับเบลปากาก็อวดดีก้าเแบกกรบแบรักกับยิ้ป้ายกับกลางนอกเขาเขาไอเบตเตอตาอ้าทําไมก็หัดนก็ไม่ในนกหัดนูก็ท้อก้าใไว้อ้ทํไมนกอรตุรีไอหัดนก็เากรนีเตออวังสรหัตักจนก็คุยตะกร้อที่เห็นอะรอว้จีทำมาดีด้วล้วกันอ้าทํไมก็อ้ทําไมยาระประยประกันเลยดี thao mai gõ hà này nó sẽ kẻ khôi nhà mơ của cả tài hôm cả nhà xem luôn là cái thao mai ha thao mai ha bấm bôi cái giờ đó thao mai lớp này nó có tạo nó mang bơ cởi cái mà tao mà tại từ đó hoài giờ ra cái thao mai chết chết đi ក៏ផតតសាច់ណូແລະកោមន្តសាច់ណូអោះតมาะមកណូតែ맹មកទៅកាលៃនេះបាទពេលយរៈម្នៃកាលៀងហ្មាន់ថោម៉ៃហាអត់ថោម៉ៃហាបើដូចកាកាយរៈក្រាស់បោះមកនេះណែកោណែថោម៉ៃដែរកោគឺតថោម៉ៃអាននេះ